วู้ฮู้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนวู้ฮู้
สวัสดีครับ โอ้โฮ
เป็นไงเป็นไงเด้
จอร์จเดี๋ยวถ้าเกิดนัดแรกมันไม่ได้มันศูนย์แต้มมา
ไม่เป็นไรข่มขวัญก่อน
ไม่ได้นะโอ้นี่คุณจอร์จคือเพิ่งไปออกมาเพิ่งไปสอยมา
โอ้โหแน่นอนเขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อวานใช่ไหมวันซืนนะ
เท่าไหร่จอร์จตัวนี้ประมาณเอาไม่ได้
เดี๋ยว
โอ้นี่
เออเดี๋ยวออกสื่อ
มีตำรวจ แอบฟังอยู่นะ
เออเดี๋ยวซวย
<chuckles> รู้สึก
ก็ราคาอะไร
search Google ก็เจอแล้วมั้งครับโอ้แต่คุณจอร์จนี่ถือว่าสะสมเสื้อแมนยูนะ
ใครเข้ามาแล้วก็ มีอยู่มีเยอะอยู่ครับ
อืม
ชอบผมชอบ
สุดยอดจริงช่วงนี้งานเสื้อบอลมีบ่อยนะคุณจอร์จ
เออเขาเชิญผมไปบ้างไหม
<chuckles> เออจะไปโชว์หน่อยสิ
เออ
ก็ได้อยู่นะคุณจอร์จ
เออมาครับใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันก่อนนะครับพี่เริ่มมากันแล้วมาวันนี้ผมก็เปลี่ยนแนวนิดนึงเปิดฤดูกาลนะก็ต้องใส่เสื้อต้อนรับทีมผมหน่อยเจอรองแชมป์
ครับ ครับ อืม
ไง
<chuckles>
ตอนแรกจะใส่สีแดงก็แหมเอาสีนี้ก่อนเพราะว่ามันเข้าธีมกับเสื้อคุณเต้เดี๋ยวฤดูน่าจะวีคหน้าเราน่าจะมีเสื้อพรีเมียมของเรามาโชว์แล้ว
ครับ เสื้อตัวใหม่
ตัวใหม่ตัวใหม่ฤดูกาลใหม่แชทได้ไหมเนี่ยแชทได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่หมดดิกดปุ่ม
ผมเลย เนี่ยมันเหลือ11ไงคุณจอร์จ
ก็ปล่อยชาร์จไปไม่เป็นไร
<chuckles> ไม่ขึ้นแล้ว
ทำไมอ่ะ
เออไม่รู้มันบอกมันไม่ชาร์จให้แล้วเอ๊ะผมทำอะไรผิดวะ <chuckles>
แล้วแต่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนนะครับพี่
อือฮึ ผมแชร์
วันนี้เราก็อยู่2ช่องทางนะครับ Facebook แล้วก็ YouTube ไม่รู้ว่าจะปิวหรือไม่ปิวมาวันนี้เราก็มีแจกตั๋วเหมือนเดิมแล้วก็อัปเดต 20 ทีมแล้วนะคุณเต้คราวนี้โอ้โห
โอ้โฮ
10 คู่กลับมาแล้วพรีเมียร์ลีกไม่เหงากันแล้วทีนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็เรามีลีกฟรีให้เล่นด้วยนะครับมีลีก
ครับ
standard สำหรับแบบมือใหม่เพิ่งหัดเล่นก็เข้าไปลองเชิงกันได้
อืม มือเล่นมานานก็ไปเล่นได้นะ
เก่าๆแล้วก็ไปอีกแนวนึงวันนี้จะโนดีดออกอีกไหมครับโดนดีดออกอีกใช่ไหมพี่ประสาน
ธานอสดีดนิ้วเหรอ
ผมว่าวันนี้ผมเปลี่ยนโลโก้ก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวรอลุ้นครับผม
เนี่ยโลโก้ก็นิดเดียวกูไม่โม้มึงก็ได้แล้วก็นี่เขียนว่าอะไรนะ New Update ไม่น่าจะโดน เดี๋ยวผมขอแชร์แป๊บนึงมาอัปเดตสถานการณ์กันครับพี่
มีเปิดฤดูกาลอย่างแท้จริงนะ
ถูกต้องครับผม
คืนนี้แล้ว
ถูกต้องครับ deadline คืนนี้นะ
คู่แรก ชมได้ทางโมโนแม็กนะ <chuckles>
ถูกต้องถูกต้องโมโนแม็กแล้วก็ AS ก็คือโมโนนี่แหละ
เขา
เขาจับมือกัน
ได้ทั้งสองใช่ครับ
อืม
นี่ผมบอกเลยนะ ล่าสุดได้มาอีกลีกหนึ่ง
ไม่ก็บอก โอ้โหเอาทั้งประเทศเอาทั้งโลกเลยเนี่ย
ลีกเอิงฝรั่งเศส
เฮ้ยปารีสก็จะได้ดูกันแล้วนะ
อืม ใช่ครับ โมโนแม็กนะ
โอ้โหนี่โมโนแม็ก
อืมเขาไม่ได้เก็บเพิ่มนะก็ราคาเดิมนั่นแหละ
ฟาดหมดเลยนะ จริงเหรอ
เออราคาเดิมนั่นแหละไอ้
คุ้มจัด
299 2,999นั่นแหละ
ใครเข้ามาก็ไทยก่อนแล้วก็
เออ ไม่รู้เปิดเผยได้ยังนะผมพูดไปแล้ว
เอาอีกแล้วเราเอาอีกแล้ว
<chuckles>
พี่ผู้ชายนิสัยดีสวัสดีครับโอนาน่าลงตัวจริงไหมครับนัดแรกผมว่าน่าจะยังนะ เพราะว่าเขาไม่ pre-season เลยก็ อันตรายอยู่ถ้าพูดถึง
แหมมาพอเปิดฤดูกาลปุ๊บมันก็จะหายทันทีเลยนะ
มันก็จะมาเซฟโชว์เลยผมเห็นแล้ว
โอนาน่า
แล้วก็โพสต์รูปแม่งทีมชนะด้วยนะ
ครับ
ก็แบบโอ้โหอะไรเนี่ยมึงมาจากไหน
แล้ว ประตูใหม่สรุปไม่ได้ <chuckles>
เสื้อที่พี่จอร์จใส่นี้ปอหรือทอครับคืออะไรอ่ะ
ปลอมหรือแท้
อ๋อแท้ครับแท้ผมซื้ออลิพี่
อุ้ย
ผมไปเมื่อวันนี้เอง
ระดับคุณจอ
อยากได้เบอร์ รีรุ่นพี่ผมอะอยากได้เบอร์
ครับ
ของเซโก้
อ๋อ
แล้วก็อยากได้สีเหลือง
เบอร์ 30เหรอ
ยังไม่มี
อ้าวเอาแล้วต้องไปติดเองบ้างหรือยังไง
คือต้องรอว่า ผมคุยกับน้องที่อาลีเขาบอกว่า ไอ้เบอร์แบบเฉพาะแบบสีเหลืองอะที่เราอยากได้กันนะเขาเรียกว่าเบอร์สโมสรกับรายชื่อสโมสรเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าไทยอะจะได้เข้ามากี่ตัวไม่ได้มาทุกตัวนะ
เอาเหรอ
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันอันนี้ความรู้ใหม่
เข้ามาจำกัดเหรอ ยังไง
เขาเรียกว่า ให้สิทธิ์ไม่เท่ากัน
อืม
แต่ถ้าคุณสั่งอังกฤษอะคุณจะเลือกอะไรก็เชิญ
ครับ
ก็เลยแบบโอ้อันนี้เพิ่งรู้ เพราะว่าเซโก้ถ้าเสื้อตัวเนี้ยเบอร์มันต้องสีเหลืองตัวหนังสือต้องเป็นสีเหลืองไอ้แหลมๆอ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเบอร์พรีเมียร์ลีกก็บอกมีแน่นอน
ครับ
อันนี้เพิ่งรู้ความรู้ใหม่ส่วนโยเคเลส เพื่อนผมฝั่งอาร์นอลเหมือนกันไม่มี
อ่า
ยังขาดตลาดอยู่ไอ้เบอร์ที่แบบมีจุดแปลกๆอ่ะยังไม่มี
อ๋อไอตัว
เขาบอกตัวฟอนต์ยังไม่มา
อ่า โหมันเป็นพิเศษนะมันไม่ได้มีทุกตัวนะไอตัว
เซโก้ก็มี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืมใช่
ใช่ไหมมันคือตรงไหนวะไอ้เซโก้เนี่ย
น่าจะข้างบนตัว E
นั่นแหละ
เบนยามินเชชโก
ใช่ใช่ ส่วนเขาบอกว่าบูโน่มีแน่ๆทั้งสีเหลืองแล้วก็สีขาวเอาของพรีเมียร์ลีก
โอ้โห
นี่อ๋อจุดข้างบนนี
อ่า
้
เบนยามินซัตโก้
ก็เอาออกไปเลย
ไม่ต้องใช้
ขายให้กูหน่อย
ไม่ต้องใส่
เนี่ยรุ่นพี่ผมอยากได้นี่เลยนี่30
อ๋อจะเอาให้เหมือนเลยนะ
เท่มากเลยนะปีนี้ก็ย้อนยุคนะแมนยู
โอ้โห
กังฟู
<chuckles>
ฟรีคิก
ไอ้ชุดศึกยังไม่มาใช่ไหมคุณจอร์จ
นี่ชุด3ครับชุด3 สีขาว
อันนี้ชุดสาม แดง โอ้ต้องเป็นแดงขาวดำ ปีนี้
ใช่ปีนี้จะเป็นขาวแบบขาวม่วงๆ ผมไม่เก็บเพราะผมไม่ชอบผมชอบสีม่วง
อ๋อ
ผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
พี่ประสานถามเท่าไหร่29พี่29
<chuckles> โมโน29
ผมมีสปอนก็เป็น member ก็ลดหน่อย ใครที่เพิ่งซื้อก็ไปสมัครเขาได้เขาลดอยู่
นะ อาเสียงจอร์จได้ยินเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วยัง บาเลบ้าของผีใน
<chuckles>
PM ราคาเท่าไหร่ครับใจเย็นพี่ยังไม่มาเลย
<chuckles>
ยังอยู่ไบรตันอยู่นะ
เอ๊ะเขาค่าสถิติเกมรับเขาเยอะไหมบาเลบ้าไม่น่าเยอะเท่าไร
เออ สถิติเกมรับใช้ได้
เออเขาบอกว่าบรูโน่สถิติ ดค่าเกมรับดีนะ
จริงเหรอไออ๋อเขาล้วงบอลกลับมาดีเหรอ
ปีฤดูกาลที่แล้วอะ ใช่ประมาณนั้น Recovery
เออๆๆแต่ก็โอ้โฮกองกลางกับกองหน้านี่12นะ
อา
เยอะนะไม่เหมือนกองหลังกองหลังแค่10นะ
ครับ
พี่ผู้ชายนิสัยดีบอกว่าเซโก้ใส่เบอร์อะไรครับไซเบอร์ใส่30ครับพี่
เบอร์เดิมเลย
เบอร์เดิม
เบอร์เดิมของเขาเลย
ผมก็เชียร์นะให้มันใส่เบอร์นี้ให้ปังๆไปเลยอย่าย้ายไปเบอร์9เดี๋ยวเครียดอีก
อ๋อ
คือเหมือนเป็นเบอร์ถูกโฉลกของเขาเขาใส่มาตั้งแต่เด็กเลย
เบอร์ฮอยลุนอะนะ
ปีเออ เซโก้ใส่เบอร์อะไรพี่วิทวุฒิพงศ์ครับ หงส์ถ้าประเดิมชนะวันศุกร์นำจ่าฝูงระวังจบอันดับ15นะครับคุณอิ
นะ <chuckles>
เออว่ะใช่จำได้เลยปี <chuckles> ที่แล้วแมนยูชนะ
ครับ
เรียบร้อยใส่กรอบ จบเลย
ครับ
อ่ะมา
อาทีมงาน
อะไรครับคุณเต้
นะ
ไปเรื่อยๆครับวันนี้เราก็ เปิดให้จัดทีมแล้วนะของพรีเมียร์ลีกจัดทีมกันได้ถึง deadline เที่ยงคืนครึ่งวันนี้นะพี่วันนี้นะใครที่เพื่อนๆไม่รู้ก็คุยกันได้บอกกันได้ว่าเฮ้ยอย่าลืมนะเว้ย
อา เฮ้ย
deadline คืนนี้เพราะผมคุยกับเพื่อนๆก็
เรายังคิดว่าเป็นพรุ่งนี้เหรอ
ผมว่าเฟซบิลอีกไหมเนี่ยทำไมมันเหลือเท่านี้
ใช่เหรอ
จริงด้วย
อา เป็นฟีลเพราะอะไร Samsung
นั่นดิผมเริ่มอยากรู้แล้วตุ๊กตาเมียผมเมื่อวาน PM นี่เราก็ขึ้นตลอดนะ หรือห้ามขึ้น background หรอ
ตุ๊กตาข้างขวาเนี่ยนะ
พี่จอร์จเฟซโดนดีอีกแล้วเออใช่พี่ขอบคุณครับพี่ประสานผมก็เห็นละอยู่ดีคนหลุดหมดเลย
<chuckles>
งงเลยคราวนี้
ต้องกลับไปด้านเก่า
ผมไม่เอาแล้วเดี๋ยวผมแชร์ดีกว่าดูเหตุผลหน่อย หรือผมเขียนแชทอะไรไหมอ่ะคุณเต้
ใช่เหรอก็ปกติเราก็ไม่เคยโดนดีดนะ จนหันมาด้านเนี้ยเลยโดนดีด
ละเมิดลิขสิทธิ์ผู้อื่น การแชร์เนื้อหาที่คนอื่นเป็นเจ้าของโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ้าว
ใครอ่ะ
<chuckles> ใครเป็น ก็ PM ก็เราเป็นก็เป็นเจ้าของไง ใครอยากเป็นเจ้าของเรา
การโปรโมทหรือลิงก์สนับสนุนการละเมิดลิขสิทธิ์
ฟอนต์อ่ะฟอนต์ฟอนต์ใคร
คุณยังละเมิดลิขสิทธิ์ เครดิต แม้คุณจะให้เครดิตเจ้าของ แจ้งข้อ
อืม อันนี้จะเป็นปริศนา
อ่ะ กีตาร์ข้างหลังเกี่ยวด้วยเหรอ
นี่ ไม่ใช่เหรอ <chuckles>
ที่มันเป็นแค่กล่องเองนะ
เห็นแค่กล่องเลยใช่ใช่
สวัสดีครับพี่ประยุทธ์ครับกีตาร์ข้างหลังหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวพี่ผมว่าโลโก้เหรอแล้วมันไม่รู้เหรอว่ากูเนี่ยแหละเจ้าของ
ครับ อืม
PM เนี่ย
อาจจะไปคล้าย พรีเมียร์ลีกอะไรอย่างงี้ไหม
อยากขึ้นใหม่มากเลยเอาไงดีวะคุณเต้ แต่แบบลบออกเอาไหมเอาออกหมดเลยไหมเอา new update พอไหม
ได้อะมีทำเตรียมไว้อะ ไงดีหรือ
YouTube อีกแล้วเหรอ ขึ้นใหม่ไหมผมอยากลองว่ะคุณเต้ลองปิดทีวีแม่งเลยหัวร้อน เอาไหม อยากรู้ว่าปิวไหม พี่สารรอได้ไหมครับเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ดีกว่า ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
อืม ก็ลองได้ มัน ทันเวลาไหมล่ะ
ทันวันนี้ไม่รีบโอ้เออแต่วันนี้นี่อีกอะ
หรือมีแจกสองตั๋วด้วยวันนี้เล่นเกม
บินไปถามพี่มาครับ แป๊บหนึ่งพี่สารผมว่าผม บางคนเขาสะดวกเฟซไงเดี๋ยวผมขึ้นใหม่พี่สารรอแป๊บเดียวนะผมลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมขึ้นใหม่แป๊บเดียว นะพี่ๆทุกคนนะครับรอแป๊บเดียวเดี๋ยวผมขอทำแป๊บเดียว
ครับ
หัวร้อนเลยผม ขอบคุณนะครับพี่รอแป๊บเดียวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวอัปเดตกัน